สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาดาแสงสว่าง ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอนุบาลอามานี่ครับ คำตอบนั้นคือเริ่มต้นจากความเชื่อเล็กๆว่าการศึกษาปฐมวัยนั้นคือรากฐานของชีวิตทั้งชีวิต ถ้าเราอยากให้ลูกหลานของเราเติบโตอย่างมีคุณภาพ เราควรเริ่มต้นจากที่ตรงไหน คำตอบคือวัยอนุบาล เพราะนี่คือช่วงวัยที่เด็กๆเรียนรู้เร็วที่สุด ซึมซับทุกสิ่งรอบตัว และกำลังสร้างตัวตนของเขาเอง เราตั้งใจให้ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เด็กๆจะได้เปิดโลกกว้างตั้งแต่ยังเล็ก ด้วยภาษาไทย อังกฤษ จีน อาหรับ แต่ไม่ใช่แค่พูดได้หลายภาษาเท่านั้น เราอยากให้เขาคิดเป็น เรียนรู้เป็น และรักการเรียนรู้ Active Learning และ Problem Based Learning ช่วยให้เด็กฝึกคิด ฝึกตั้งคำถาม และรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น เราไม่ได้สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมา เพราะอยากเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด แต่เพราะเราอยากเป็นโรงเรียนที่เข้าใจเด็กมากที่สุด ครูของเราทุกคนในที่นี้จึงไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กได้เรียนรู้ด้วยความสุข เราเชื่อว่าการศึกษาที่ดี เริ่มต้นตั้งแต่ก้าวแรก เป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับเด็กๆในอนาคต